ครับร้านนมสดประจำหมู่บ้านครับ
ประจำหมู่บ้านครับผม
โดยเสี่ยใหม่
ลูกค้าเขาเต็มร้านนิดนึงครับผม
โอ
ไม่หมองนั่งครับผม
้ มีสาวๆพร้อม
กำลังทำความสะอาดครับผม
ได้คนเพื่อนนี่
ฮะ
<laughs> ผู้สาวเหรอ บ่โอ้ เจ้าของร้านครับ จิบเบียร์ไปนำดูแลร้านไปนำ โอ้มีผู้สาวงามแบบนี้ <laughs> เจอกันที่ร้านยายสายแล้วครับมื้อนี้
ค่ะยายซ่าน้ำยังไม่อาบเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่าเมื่อคืนนี่นอนดึก
ครับผมมากินก๋วยเตี๋ยวปีใหม่กันครับมื้อนี้นี่แหละครับ
หน้ายังไม่ล้างเลย
แต่มื้อนี้สิกินเป็นเนื้อครับอันนี้หมอหมูนี่แหละครับตอนเพิ่นต้มแรกๆเต็มเลย
หมอที่สองเลยเด้อ
หมอที่สองแล้วบ่
จ้า
อันนี้หมอเนื้อครับอันนั้นหมอหมูเมื่อกี้นี่ สิชิมเป็นเส้นหมี่เหลียงครับมื้อนี้แต่เอาน้ำตกเด้อผมเด้อ
หม้อที่สองแล้วค่ะหม้อที่
ครับผม
สองทั้งสองหม้อ
แล้วลูกชายหลาไปใช่แล้วครับ
ล้างกระทะค่ะล้างบ้านไปเลย
ไหนเบิ่งกันนะ โอ้ลูกทำงานในเสยว่ะ
แน่นอนหรอ
ล้างกระทะอยู่ครับล้างกระทะเนื้อย่างอยู่ทั้งสี่แล้วพ่อแม่ส่งเรียนมาจากเรียน
สิไปเรียนอยู่บอกว่าเนาะ
<laughs> โอเคโอเคมากิน
ยังไงล่ะ เอีย
ก๋วยเตี๋ยวแก้แห้งครับ
สุดเก่า
<laughs>
ว่ามาฝืนว่านี่
โอเคครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศลีลาแม่ค้าครับ
อืม
ชิมเส้นมีเหลืองครับอยู่บ้านก็มีมีเหลืองครับบางพื้นที่นี่หากินยาก
เอาไม่อึดไปนั่นบ่
ครับ อยู่สามไซบ่มีเด้
เอาสบ
อืม มีแต่เส้นเล็กกับเส้นหมี่ธรรมดามีขาว
อยู่นี่มีสารพัดเส้น
ครับเดี๋ยวจะมาชิมมาม่ายังเหนื่อยอยู่ไม่แซ่บ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ให้เบิ่งบรรยากาศเพิ่นขายเนื้อย่างของครับแจ่วฮ้อนพร้อม
เจ้าห้อนสูตรใหม่เลยเด้
สูตรใหม่หรอบ่
ไปเรียนมากตามมือ
โอ้ เก๋แล้วว่าแจ่วฮ้อนได้สูตรใหม่มาอีกแล้วครับเดี๋ยวมาชิมครับมื้อหน้า
ก็นี่ก็ถือแต่กล้องได้เจนนี่แต่เมื่อวานนี่
<laughs>
เห็นอยู่ตั้งแต่แห่ผมแต่เมื่อคืนก็ถือแต่กล้อง
เขาต้องไปหาหนูหาไก่หยังมาออมอีหานอีสานเนาะแม่พี่
นะ
โอ้ยมากินเนื้อย่างยังได้อยู่นี่
เอาหนูน่ะมันเบื่อและเด้มันขังอยู่เฮียก็เป็นสิบพุ่นเด้
โอ้ย
ถือกล้องด้วยนั่งนั่งโต๊ะไหน
บ่อยากรู้แล้ว
นี่ครับบรรยากาศ
เจ้าเราตัด
เป็นขายเป็นกิโลป่ะครับ
อืม
โอ้สั่งกิโลเนาะ
กิโลเลย
เรียกเอาครับที่ หลากหลายครับ
บันทึกไปหยังก็คิดว่าก็บันทึกกันตลอดเวลา
<laughs> เบิดมือที่ว่าผมยังขึ้นอีกดิ
เนาะ อยู่แล้วบ่ยังเห็นบันทึกอีกอยู่
โอเคครับ มาเลยครับชามสามสิบบาทครับ เตี๋ยวเนื้อครับมันสร้างเป็นเนื้อ ไม่ใช่หมูนะครับเนื้อ เส้นหมี่เหลืองครับมื้อนี้อยากกินเส้นหมี่เหลืองหอมๆเส้นหมี่เหลืองมันสิหอมครับแต่เส้นที่ มักที่สุดก็คือเส้นเล็กมันสินิ่ม ปรุงก่อนครับ อาหารต้องมีรสชาติครับเขาต้อง แต่คนกินแซ่บเขาเจ้าสิเน้นรสชาติที่ปรุง ต้องมีเผ็ดหวานมันเค็มครับมันครบ ถ้าขาดบ่ได้สูตรผมต้องซอสพริก น้ำตา เคยมากินดูแล้วครับรู้จักรสชาติน้ำซุปเพิ่นแล้วน้ำซุปเพิ่นแซ่บอยู่แล้วแต่เราต้องปรุงเพิ่มจักหน่อย เครื่องปรุงเพิ่นบ่มีช้อนกลางเราก็ใช้ช้อนที่เรา จัดการเลยครับ นี่ครับที่เด็ดมีกะปิให้ด้วย ใส่กะปินำ เราต้องคนให้มันละลายแล้วกะปิทั้งแซ่บมันหอมทั่วถึงจาน ครับมีเหลือง เป็นร้านอีกร้านหนึ่งในหมู่บ้านนะครับร้านยายสาร้านประจำ หมู่บ้านเลย ขายทั้งเนื้อย่างทั้งแนว สุดยอด ครับมาก เป๊ะเลย กับผักสดๆ เหลียงมันจะหอมไข่ แซ่บมากครับสุดยอด ส่วนมีเหลืองมันจะหอมครับ เป็นแป้งผสมไข่มันแซ่บ สูตรสองเทียเบิดเลย เส้น เอ็มแก้วครับ เอ็มงัว จะมา สุดยอด มาเลยว่าสุดยอดครับร้านนี้แซ่บครับ ผักของโปรดเอาลงไปที่นี่ เส้นเบิดแล้วผักแทน ไปมากินร้านนี้อยู่ทางออกวังสามหมอครับบ้านหนองใหญ่ ทางไปวังสามหมอครับ ใส่ร้านแล้วก็ร้านได้สาเลย ใส่เบิดแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน หมูย่าง ของโปรด ต้องสั่งพิเศษเส้นครับเพราะเส้นเป็นก้อนหมูส่วนแซ่บครับ ครับผักงามๆ แซ่บมาก ครับซุปเดาสุดยอด ส้มที่เราได้ร้านดีเด่นจากอำเภอ ร้านอันดับหนึ่งครับมันดีเด่น ทุกคนต้อง เยี่ยม เอาให้หมดมันแซ่บครับ แซ่บมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ